นะครับก็พระเอกรุ่งเพชรพรพิมพานะครับพระเอกออนอภินันท์นะครับแล้วก็พระเอกน้อยมอเตอร์ไซค์นะครับ พระเอกปอนบิ๊กไบค์ อันนั้นมอเตอร์ไซค์เราต้องเป็นบิ๊กไบค์ของผู้ใหญ่กว่า
มดมุกอีกแล้ว
ไปเล่นมุกเล่นหยังมาไปเมี่ยงนอกมาตั้งกวงตั้งไก่
ลูกเพชรรถกระบะ ลูกเพชรกระบะ
ไออยู่ต่างประเทศเขาเล่นมุกกันไว้
ต้องเขาเล่นของไปของมัน มุกไปมุกมัน
โอ้ไล่สดเพจวงเดี๋ยวนี้เบายังโอ้ มุกไม่งามสังคมยังประนามอีก
สวัสดีครับพี่น้องครับสวัสดีพ่อพ่อแม่แม่ทุกคนนะครับ
อุ้ย
ฝากพระเอกน้องใหม่ในเด้อพี่น้อง
เอาเพื่อนพระเอกใจเกินร้อยบอกพระเอกน้องไหมบ่เนี่ย
พระเอกน้องใหม่ครับ ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจพี่น้องแฟนแฟนแฟนครับ FC หมอลำใจเกินร้อยในเด้อครับ
เสียงเกียรติแท้ อดีตไม่เป็นผู้อื่นผู้ไก่นะครับเต่าเซียวเอง <laughs> เต่าเซียวนั่นเอง พระเอกเริ่มใช่ใจเกินร้อยนะครับ
สวัสดีค่ะแก้มคือแดงแท้อยู่ในนี้
เดี๋ยวพ่อมันหอดคิ้วอยู่
สวัสดีค่ะทุกคน เริ่มทำการแสดง3 ทุ่มนะคะ มันก็เป็นแต่ย่านแท้อาจจะใช่
ฮะ
เจ้าบ่มีฟิลเตอร์บ่
บอ
มาด้าน
ไอ้บอยบอกแล้วว่าไรเขาจะใส่ฟิลเตอร์มันจะเฮ็ดให้ ทุกอย่างบ่ แมนบ่เสมือนจริงเพราะฉะนั้นงดใส่ฟิลเตอร์นะครับผ่านมาที่ สองศิลปินรุ่นใหญ่ นี่เมื่อกี้ยางผ่านมาแล้วผ่านกล่องมาแล้วนะครับ
กำลังขึ้นคิวไหมคะ เนี่ยกำลัง
อันนี้คือจังซ้อมไหมนะเนาะแม่เนาะ
แมนค่ะ
โดนเที่ยวออกงานนะครับ
ใช่ครับพี่น้อง พี่นครพร้อมครับพี่น้องงานเฉพาะกิจวันนี้ ผู้ไทยนานาชาติอำเภอเขาวงกาฬสินธุ์
ผมก็ลืมครับผมก็ลืมซื้อกัน
ผู้ไทยนานาชาตินะครับผู้ไทยนานานะครับเขาวงกาฬสินธุ์ครับพี่น้อง มาเด้อพี่น้องเขตใกล้เคียงห้ามพลาดงานเฉพาะกิจของใจเกินร้อย
จริงแล้วยุนี่ก็ถือว่าใกล้เคียงหลายหม่องนะครับไม่ว่าจะเป็นสกลนครกาฬสินธุ์หรือว่าทางนครพนมกับลงมามุกดาหาร
ใช่
ลัดมา
ทั้งมุกดาหารนะครับพี่น้องเขตใกล้เคียงมาเลยครับพี่น้องใจเกินร้อยเต็มรูปแบบครับ
คันมานี่ พ่อไม่ยังไห้นี่พ่อมีแนวแจกบอกกันเขาเจ้ามานี่
แจกความม่วนเด้
แจกอย่างที่เออแมน
แจกความม่วน
ความมวนหน้าเวทีพี่น้อง
แม่บ่น่าเฉลยเลยพอกำลังหาแนวนี่บ่ให้
เอาบอ
เรากำลังเด้คันหันมาหาแม่แม่บ่ได้เด้บัดนี้แต่ว่าคันไปหาเรานี่
นี่แจก เออ แม่ให้ยังนี่แม่ให้ยัง
แม่ก็ให้ก้มมวนนี่คือเก่า
แมนพี่น้องมาเบิ่งพี่น้องพี่น้องมื้อนี้เป็นมื้อแรกพร้อมที่ทีมงานศิลป์แบบสอดแกงพี่น้อง
ว่าแต่ผู้มายาวอันนั้นมา
เอายังครับ
เจ้าฝ
ฝน
โอ
เออ้อีหลีเด้
บอกคุณว่าบ่ต้องมาพอเฮาเอามาแล้ว
บ่ต้องกลัวพี่น้อง
เขาก็บอกมาจั่ว
ไม่ต้องกลัวครับไม่มีฝนนะครับพี่น้องหมอลำอีก
เขาก็บอกกันจั่ว
ชัวร์อยู่แล้วไม่มีฝนครับ
ผมว่าบ่ต้องพี่น้องหรอกครับเพราะว่าพี่น้องหน้าเวทีมันมีเต็นท์กลางนะครับ
เขาก็บ่ต้องห่วงเขากัน
ม่วงเฮาเลย
เขาบ่ต้องห่วง
เขานี่เด้เขา